มาเก็บบักหอยนำกันค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ แจคันนาได้นี่ค่ะ หม่องใดมีน้ำแน่ก็มาขอนกันอยู่เต็มเลย อันนี้ก็กอข้าวที่ดำไว้นะคะ ก็เป่งน้ำออก ขังใส่บ่ได้นะคะ หอยจะกิน ก็มีต้นกัดแน่บ่กัดแน่ค่ะ รอให้มันแตกกอ หม่องงามแน่แล้วก็มีค่ะ อันนี้ก็หม่อง อันนี้สามใหม่ คุณครูมาสามใหม่อาทิตย์ก่อนนะคะ ตะกร้า ก็ยังไม่แตกกอ แต่ว่าตรงอื่นก็เริ่มแตกกอเขียวแล้วค่ะ หม่องใดสามก็สิยังต้นน้อยอยู่ มาค่ะ มาเก็บบักหอยไปต้ม เบิ่งสิพาเก็บกำนี่ กะโพดกะโพอีหลี นะ มาเก็บไปต้มค่ะ มาเก็บไปต้ม เอาไปขังไว้ซะก่อนค่อยต้ม ได้หลายแล้วล่ะค่ะ เลิกโรงเรียนมาก็แวะมาเก็บ เก็บออกจากเขาพร้อม เก็บไปต้ม เก็บไปให้เป็ดนำนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอคุณครูนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ค่ะ พามาชมนาค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ